สวัสดีตอนเย็นๆพี่น้องคะจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งคุณเนี่ย <laughs> หมู่บ้านแห่งหนึ่งของยโสธรไหมเขาจะไปไหน
Hi.
Where we going?
What's the local one?
Local วัด <laughs> วัดแถวบ้านเนี่ยนะเพิ่นว่าวัดไม่เคยมาเที่ยวได้ก็อยากชอบไปวัด
Hello, your family.
เพิ่นสิไปวัดจ้ะไปเบิ่งไปย่างเล่นนี่ซื่อ
Hello, your family.
แม่
Oh, sure. Don't have an issue.
เบิ่งที่ละจ้ะหมู่บ้านคืออันนั้นบ่หมู่บ้านคือหมู่บ้านอีหยังก็อัน
Bring a bottle.
ตอนใช้บ้านตอนใช้ไทยให้เบิ่งอะนะแย้มยโสธรเดี๋ยวแย้มยโสธร <laughs> ไอ้ขึ้นก็ชอบพระวัดว่ามันเย็นดีคนน้องไม่ดีพาพี่ไปไหนไปเบิ่งอันนั้นไปเบิ่งนั่นไหมคือนิวไอ้เกต
Yeah, we had a look at that, didn't we? We go have a look at it again.
เออ
I always find it cool up there, it's nice.
ไม่ขึ้น
There's been some more new ones since your mum died.
I don't know. I can't remember.
I can't remember. That one next to your mum's is fresh though, isn't it?
Yes. My relationship อ่ะ
If I had a choice, I'd have that one there. That red and gold one.
Oh, this that side.
That red and gold. No, just that red and pink red.
อ๋ออ๋อสีนั่น color อืมมักสีแดงไว้เกิดว่าถ้ามันเลือกได้ว่าซั่น
So what's next to me need? A new roof on this.
Maybe renovate new or I don't know ไหมขึ้น
There's not CCTV here.
คำไม่ลา
Yeah.
<laughs>
What they're hiding?
เพิ่นภาพเพิ่นมักเบิงค่ะไมเคิลเนี่ยเป็นคนชอบเบิงเมลี่ก็ไปได้ มันตอนนี้น่ะ มันตอนเย็นๆเนาะค่ะตอนเย็นของ
Where that water is there?
ที่ไทยเนี่ย มันประมาณกี่โมง4 โมง5 โมงบ่ตอนนี้5 โมงเดินเล่นได้ มันบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเลยล่ะจ้ะสงสัยนี่มีความรู้สึกตอนนี้ เย็นสบายเนี่ยนะพี่น้อง
Oh, there's some pigeons in there, yeah.
อันนี้ ประตูใหม่เขาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดปีที่แล้วตอนนี้ 2566
You can see pigeons in there.
Last year ไหมขึ้นเดบิวต์
Yeah, but it's half a million baht for that.
อืม500,000กว่าไหมขึ้นเพิ่นอ่านเนาะ half million บาทนี่แหละใช่โชคดีตรงที่แบบว่าสามีนะจ๊ะสามีดีคือแบบว่า เราอยู่ไหนเขาก็อยากอยู่นำนะจ๊ะหมายถึงว่ามันก็เลยทำให้เราสบายใจที่อยากจะอยู่บ้านเรานานๆอยู่ในนานๆก็อยู่ได้นะจ๊ะแต่เพิ่นอยากไปภูเก็ตนี่เพราะว่าเพิ่นยังไม่เคยไปพี่น้อง ถ้าเพิ่นเคยไปแล้วแล้วให้เพิ่นรู้น่ะนะว่ายังไงพี่น้องคะอู้ระวังตกด้วยหมูไม้มิ้นลูกนี่เดี๋ยวที่เรามาปล่อยเต่ากับไอ้ตาดมจำได้ไหมลูกกับยายสวยตอน นั้นน่ะ
Is that where you released some turtles that day?
Yeah.
มินไม่อยู่
ไม่มินไม่มินจะตกด้วยลูกมัน จะตก
I said to Malay they'll have been eaten.
มินไม่ไป
น้องไม่นี่ก็ดีจ้ะ อยู่ไหนก็อยู่ได้ก็ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะก็เหมือนครอบครัวอื่นแหละจ้ะ
ไปไหนแม่
นี่เราอ้อมไปนี่ก่อน
Go around this side.
อืมก็คืออยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวที่ไหนเขาก็มีความสุขนะคะ อยู่อังกฤษก็มีความสุข อยู่ไทยก็มีความสุข อะไรนะไมเคิล What you say?
I thought it'd be more important repairing that than making that.
<laughs> เนี่ยไมเคิลว่า ถ้าอยาก repair เป็นคือไม่ repair ตัวนั้นก่อนน่าจะสำคัญกว่าสร้างประตูโขงเราก็ไม่รู้หมายถึงว่า เพราะเพิ่นว่าโปรเจกต์ถัดไปนะมีคนพูดนะ ว่าอาจจะทำตัวนั้นเพิ่นว่ามันเก่าแล้วเพิ่นว่านะเพราะมีนกพิราบเข้าไปเยอะประมาณนี้ทายซื้อเบิงจ้ะบรรยากาศดีตอนนี้ตอนเย็นๆนี่มันเย็นสบายดีบ่อันนั้นบ่ฮ้อน น้องไมมิ้นไม่ใส่หอดรองเท้านี่พี่น้องไม่ชอบใส่รองเท้า เอาใส่ก็บอกไม่เอาเพิ่นเนี่ยเพิ่นแม่มินเป็นไก่เนาะไก่นำเที่ยวนู่นไปทางนู้นลูกไปพาพี่เมรี่จูงพี่เมรี่ไปเที่ยวทางพุ่นเด้อพูดให้เมพี่ฟังเด้อว่ามีอะไรบ้างเด้อเว้าให้เอื้อยฟังว่ามีหยังแน่จ๋ามีอีหยังแน่อยู่นี่เว้าให้เอื้อยฟังแม่เขานี่เป็นคนที่สบายสบายตรงที่แบบไม่เคร่งถือสายวานะคะ เข้าวัดก็ได้ เห็นว่ามือนี้ก็ทำบุญไหว้พระนะคะ เข้าโบสถ์ก็ได้ ดีจ้ะกินอะไรก็กินไม่คืนนั้น
Even monks have got AC.
Yeah, <laughs> every room ไม่คืน <laughs> I think camera talk, look, camera talk with you. <laughs> มันมีอันหอดกล้องหุ่นได้พี่น้องเพิ่นบ่อยู่มั้งเพิ่นว่าอันหมายคือว่าแอร์ซี่เพิ่นถึงแอร์คนแอร์นั่นนะพระเพิ่นก็มี
She's not.
มินระวังมันสกปรกเด้อลูกเด้อของเอื้อยนั่นกระเป๋าหนูนั่นลูกกระเป๋าเอื้อยน่ะไหมน่าไปทางพี่ติล่ะทางบ้านเฮาพี่ใช้ทางเมื่อบ้านเฮาน้องมินี่ก็เว้าภาษาอีสานเก่งแล้วย้อนไม้มินนี่ล่ะ
ว่าไปได้ต่อ
เว้าได้ <laughs> บางคนบ่ลูกบ้านเฮากินหยังก็กินไว้ขึ้นมีหยังก็กินเมิดกินได้เมิดน่ะนะจ๊ะเรา
จะกลับบ้าน
เออไปให้ก่อน เอากระเป๋าให้เอื้อถือให้ลูกมันจังบ่ลากดินให้เอื้อถือให้เออไป
Where are we going, Where are you going, Billy?
She want to go home with her girl. ไปพาน้องเมื่อ
We won't bring her next time.
Where are we gonna go?
She's got nothing on her feet.
เมื่อกี้ใส่ไปส่งหลานพี่น้องหลานย่านหมา <laughs> ก็เมลี่เพิ่นอยากเมื่อบ้านเนาะไปฮอดหันหมาหลายโตหลานย่านเนี่ยฮู้จักความนี่แบบว่าเพิ่นย่านหมากัดนะเล่นกลับมาให้ <laughs> เมลี่ก็บ่กล้าไปคือกันใช่ก็เลยได้กลับไปส่ง มันไม่ไกลนะมันบ่ไกลก็กลับมาคือเก่าหมายถึงวัดน่ะนะจ๊ะเพราะว่าคุณสามีเบิ่งนั่งอยู่พุ่นชอบมานั่งอยู่หมายถึงชอบมาวัด เพราะว่าเพิ่นว่ามันเงียบดีว่าซั่นจ้ะเงียบสงบ แล้วก็เย็นดีพะนะพี่น้องสิบอกไปบวชนี่ <laughs> บอกให้มาบวชอยู่วัดเด้อบัดนี้เนาะเฮาก็เมื่อพระไทยก็กลับบ้านเพิ่นบวชอยู่นี่คือสิดีตัวละเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยหุ่นไมเคิลคือพระแล้วเจ้า You look like monk now <laughs> monk.
What? <laughs> I'll get an orange cloak on or what?
I say you need to be monk in here. I go back to England <laughs> and come visit you. เป็นบวชเป็นพระใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะบวชเป็นพระซะเดี๋ยวใช่สิอันยังก่อนเดี๋ยวใช่สิไปเมื่ออังกฤษสิมาเยี่ยมเดี๋ยวก็เห็นมักวัดหลายพูดถึงว่าชอบหลายไอชอบตรงที่มันสงบอะนะเพิ่นว่า แล้วมันเย็นลมพัดเย็นมันติดทุ่งอะนะจ๊ะทุ่งนาทั้งคุณมันติดแต่ว่าถ้าว่าพระเพิ่นบ่อยู่แล้วมื้อนี้เพิ่นปิดประตูไป
Does that tree stay green all the time?
ถ้าเพิ่นอยู่ แล้วเพิ่นจะลง มาคุยนำเลยล่ะพระนั่นฮะ
Does that tree stay green like that all the time?
I'm not sure ไม่ขึ้น
Or does it lose its leaves?
Maybe I'm not sure. เพิ่นว่าต้นน่ะมันขี้ใบมันร่วงบ่นั่นนะใส่ก็บ่ฮู้เพราะว่า หมายถึงบางต้นมันก็จะร่วงเป็นนิดนึงแล้วก็หมายถึงก็ขึ้นมาจังซั่นนะบางต้นคือร่วงพร้อมกันเลย มันก็จะกลนไปจังซั่นนะหมายถึงว่าต้นไม้บ่มีใบยามนั้นบ่รู้คืออันต้นนั้นไม่เคยถามใช่เอ้าใช่ก็ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้สู่หมู่เจ้าเบิ่งจ้ะยามมื้อแลงเฮ็ดหยังกันย่างเลาะอายุแถวบ้านเนี่ยจ้ะย่างเลาะ <laughs> ย่างเลาะบ้าน <laughs> เนาะ
Finish school.
Yes. ว่าไงใหม่นี่ถามดีเลยพี่น้องนั่นโน่นนี่อยากเห็นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ <laughs> เศร้าขายแล้วสิยายหน่อย ปิดแล้วติ
I suppose not anymore.
It's in early day ไหมคุณ Evening they go back home.
Why do they put some chairs there?
Oh, they used to sit on floor. Look, look, my auntie sit on floor. Oh, where you go? She say.
Anywhere around.
<laughs>
Them weeds, knock them over.
In Thai, I don't know what in Thai. เฮ้ยแม่คุณหยอกเจ้าเจ้าเฮ็ดหยังนั่นว่าซั่น <laughs> ย่างย่างเบิ่งกันนี่แหละย่างเบิ่งหน้าเบิ่งหยังไป